สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอรำสู้ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย
จั่งใดพ่อใหญ่
กูอยากไปเป็นหมอดูหน่อย
เอ้า
หืม
สิเปลี่ยนอาชีพว่าซั่นเถาะ
กับว่าได้ถึงกับว่าเปลี่ยน
เป็นจั่งใด
เบิ้งให้ผู้เดียวนี่
เบิ่งให้ผู้เดียว
เออ
เบิ่งให้ข้อย
บออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โอ้ย
หลังจากที่ว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่ผาน
ค่ะ
เนาะอันนี้บ่เป็นย่อง ไปยอดเบิ่งคลิปหลังๆได้
อืม ค่ะ
ได้เว้าเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เว้าซื่อๆซะพี่น้อง
จั่งใด
งานนี้หมอรักมีหนาว หมอปลายนี่ที่สั้นสะท้านไปทั้งโต
อืม
หลังจากที่เจอหมอผานเข้าไป ได้ทำได้ท่ายทักมาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่มือแรกที่ก้าวไปออดิชั่น
อืม
จนมาฮอดมือนี้
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้ว
อืม
มีอย่างแน่เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟัง
ค่ะ
แล้วมีเรื่องอย่างแน่ที่ยังบ่ทันได้เกิด
ค่ะ
แล้วสิเกิดขึ้นปีนี้
เรื่องหยังแหน่พ่อใหญ่
มาเอาคักๆมานี่ พี่น้อง ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นพ่อใหญ่ผานบอกเลยบ่ว่าสิเป็นทีมงานก็ดีเว้าออกคลิปก็ดีถ้าเบิ่งเด้อเด็กน้อยผู้นี้สิดัง
ค่ะ
พี่น้องเว้าได้บ่ทันพอสองสามมื้อดัง
อืม
ดังเพราะว่าคลิปที่น้องไปออดิชั่นติดมาแฮงใน YouTube Thailand
ค่ะ
เออ แล้วจากท่านมากระแสน้องดีมาเรื่อยๆดีมาเรื่อยๆดีมาเรื่อยๆบาดที่นี่ล่องย้อนไปเบิงอืม ถ้าเบิงเด้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
น้อย บอกกับพี่กับน้อง น้องนี่ตีต่อไปนี่สิมีงานถ่าย เอ็ม วี
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ต้องไล่
อืม
ถ่ายตั้งแต่ได้เครือนี่เท่านั้นเดี๋ยวนี้เด็กน้อยสิบเจ็ดปีมาตั้งสิบเจ็ดปีมาท่านได้โดน
ค่ะ
จนฮอดเดี๋ยวนี้หกเดือน นิดๆพี่น้องถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วจักเรื่องคอยถามแน่ตลอดทั้งอ่า
จักเพลง จักเพลง
เออจักซิงเกิลนี่ล่ะ
อืม
จักเพลงนี่ล่ะแล้วศิลปินดาราผู้หนึ่งผู้หนึ่งนี่
ค่ะ
สิมีโอกาสถ่าย เอ็ม วี นี่จักกี่เรื่องกัน
อืม
อุ๋งอิ๋งถ่ายมาแล้วจักจักซิงเกิล
อืม
ว่ากันว่าจังสัน
อืม
แล้วยังสิมีต่อไปอีกบัดที่นี่สิมีเริ่มออกไปเพลงนอกสายก็มี
ค่ะ
นอกสาขาน่ะนะ
ค่ะ
นี่เริ่มแล้ว เห็นแล้ว แล้วสองถ้าเบิ่งเด้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิมีงานโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
เริ่มแล้ว เห็นเข้าล่างๆแล้ว มีคนติดต่อเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ แม่นบ่จำได้แม่นบ่แล้วพี่น้องพ่อใหญ่ผานเว้าไว้อีกคือกัน ถ้าเบิ่งเด้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสิได้ไปขึ้นเวทีมหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
ๆเห็นแล้วหนึ่ง
อืม
อืมเห็นแล้วหนึ่งนั่นก็คือ
ค่ะ คอนเสิร์ตยักษ์พี่น้อง
คอนเสิร์ตยักษ์มหกรรมคอนเสิร์ตยักษ์พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้จัด
อ่านายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม
ของท็อปไลน์
ค่ะท็อปไลน์มิวสิกพี่น้อง
มิวสิก แมนพี่น้องว่ากันว่างานนี้บ่ธรรมดา
ค่ะ
จัดหลายมือ
ค่ะ
แล้วแต่ละมือนี่มีตั้งแต่ศิลปิน
ค่ะ
ที่ว่ากันว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ
ค่ะ
ได้รับโอกาสนั่นน้อย
ค่ะ
เออถือว่าสุดยอด
ซึ่งส่วนมากศิลปินก็สิเป็นในเครือของเอ่อท็อปไลน์มิวสิกเนาะ
แมน
แต่ว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจนี่ล่ะพี่น้องที่ได้ไปร่วมแจมกับเพิ่นเนาะ
อืม แมน
ค่ะ
เออ แล้วพี่น้อง สิ่งที่ต่อไปนี้เฮาสิได้เห็นสิได้เห็น เด้ออันนี้เป็นการวิเคราะห์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
แล้วมาเบิ่งว่ามันสิแมนคือพญผานเว้าไว้บ่เออ บ้านรถน้องมีแล้ว
ค่ะ
เออ เด้อทีมีแล้วเด้อ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ ต่อไปนี่พี่น้องถ้าเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมเชื่อว่าสิได้ขึ้นมหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่ๆระดับประเทศได้นี่ นี่เว่าระดับประเทศ
ค่ะ
อีกแน่นอน รอจับตาดู ปีนี้ล่ะคิดว่าน่าสิมี มีอีกวันเถอะ
ค่ะ
เออ แล้วต่อไปหน่อย
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพียนแพงสิได้เล่นละคร
อืม
อืมสิได้เล่นละคร
ค่ะ
สิได้ออกจอแก้ว
ค่ะ
เออ ตอนนี้ว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งเพียนแพงนี่ ไปอัดรายการทางจอแก้วนี่หลายละละแต่ว่าเป็นในรูปแบบของรายการโชว์
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ต่อไปจะอาจจะมีงานละคร
ค่ะ
อืม นี่คือสิ่งที่พญาพานว่าไว้ แล้วคำว่าสิผ้าพอรวยเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พันล้านล่อลุ่นเอา
ค่ะ
ว่าสิได้ตอนใด
ค่ะ
ปีใด เนาะเอาจังสั้นละบัดที่นี่เฮามาเว้าเรื่องอุ๋งอิงจ๋าๆเลยบัดที่นี่พี่น้องหลังจากที่ว่ากันว่านางไฟฝัน
ค่ะ
ไฟฝันมาตั้งแต่ใดเท่าใดก่อนสิเข้า มาวงสาวน้อยโดยซ้ำพี่น้อง
ค่ะ
นางฝันมาหยังฮู้บ่
ฝันว่าจั่งใดพ่อใหญ่
นางอยากเป็นนะอันหมอลำไปเป็นศิลปิน
อืม อืม
ร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆเหลี่ยมๆ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ฝันของน้องมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เอ้า บ่ทันได้เต็มร้อยบ่พ่อใหญ่เอาคือบ่เต็มร้อย
บ่ เพราะว่าน้องยังบ่ทันได้ล่ำเรื่องใส่สุดเผ็ด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าฤดูกาลที่สิฮอดนี้เต็มร้อยอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อ สามสี่ มื้อที่แล้วที่ผ่านมานี่เองพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามข่าวสิเห็นได้ว่า
ค่ะ
สาวน้อยศิลปินในวงมีการถ่ายโปสเตอร์
ค่ะ
นั่นก็คือใส่สุดเผ็ด
ค่ะ
แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ่ายโปสเตอร์แล้ว
ค่ะ
มีแต่ชุดงามๆน้อยเอ้ยอยากให้เห็น
อืม จั่งใด ข้อยเห็นแล้ว
เห็นแล้วตี
เห็นแล้ว
งามบ่
งาม
เออแล้ว
จั่งใด
อันล่ำนั่นตี
อืม
เฮาก็สิอ่านสิบ่ทันได้ฟังคัก
ค่ะ
แต่ว่าเสือโลด อุ๋งอิงล่ำเป็นตาฟังเอาโลด
เป็นบทโศกบ่พ่อใหญ่
โศกก็มีส่วน
แม่นบ่
อืมแล้วบทที่นางได้รับน่าสิเป็นแบบอ่าสิว่าจังใดล่ะสิว่าอาจสิเป็นนางเอกร่องบ่อ่าเป็นนางเอกร่องบ่เพราะว่าในเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมีอ่าสิว่านางเอกสี่คนบ่เพราะว่าจำปาสี่ต้นจังซี่แหมกะถ้ามีกุมารสี่ก็สิบ่มีกุมารีสี่บ่
ค่ะ อืม
เออแม่นบ่ล่ะเออหรือว่าสิเป็นนางเอกตอนน้อยจังซี่บ่มันก็สิมีบทโศกเด้
อืม อื
เออเพราะว่าในเรื่องนี้ที่เรื่องนี้ว่าถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฟังเรื่องจำปาสี่ต้นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าได้ฟังแล้วในวงอื่น
ม ค่ะ
อยากให้มาลองฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิงในรูปแบบของลำเพลิน
ค่ะ
เรื่องนี้บอกเลยว่าครบรสสนุกสนานม่วนซื่นโห่แซวดราม่าครบเบิดน้ำตาท่วมจอ
ค่ะ อืม
เออกูมักตอนนั้นแหม
ตอนใดพ่อใหญ่
ฮะ
ตอนใด
ตอนที่มโนราใส่ปีกบินขวมแม่น้ำผู้อันผู้เงินแหมมหาสมุทรผู้เงินเออ
แม่นบ่ แม่นเรื่องเดียวกันอยู่แม่นบ่
แม่นบ่ขัดมโนรา
จักแหล้วข้อยบ่รู้เดะ
โอ้ยสิบ่แม่นอยู่บ่โอ้ก็ทดสอบเบิ่งซื่อๆดอกมึงบ่ฮู้อีหลีติหน่อย
บ่ บ่รู้
โอ้ยจำปาซี่ตน
อา
ตอนที่พระเอกนั่นแหม่
อืม
ไปปาดเอานางค้ำกองออกจากกองนั่นแหมเอา
อืม
มีดแหกออกกันแหม่
อืม
นางค้ำกองมุดออกมาจังซี่
บ่
เออพ่อแต่พ่อท่านพี่นั่นแหม่
แม่นบ่
เออโอ้ยจะเป็นบ่ศึกษาหาความรู้อีหยังเนาะ
บ่
เอออันเอาปีกกับหางสุบใส่คนนั่นกันแม่นสีทนมโนราซะตัวนั้น
อืม อืม
โอ้ยหัดไปฟังแหน่ฟังลำนั่นฟังให้มันจบแหน่
เอา ๆ ต่อ ๆ ๆจั่งใด
ไปหาฟังถ้าเบิ่งกันถ้าเขาเต้นโซ่แล้วก็ไปหาผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วก็หนีโลดเว้ยจังซั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ติดตามเบิ่งมันสิเป็นคือข่อยเว้าบ่อืมแล้วอุ้งอิงเป็นแพงพี่น้องปีหน้านี่ติ
จั่งใดพ่อใหญ่
เฮียนน้องจำบ่ได้เลย
เป็นหยัง
หึ
เป็นหยัง
โอ้ยสิมีหยังเกิดขึ้นแน่
อืม
รอเบิ่งเอาอืมว่าจังซั่นซะเอาสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเบาหวานสิขึ้นสิบ่ายแล้วไปกินข้าวก่อนสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ